อีกหนึ่งคำถามจากทางอีเมลค่ะคุณหมอ เรื่องเครียดของวัยวาวุ่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้หนูอายุ สิบเจ็ด ปี
โอ้ว้าว
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ได้ที่เรียนแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูยังเด็กค่ะ
อืม
หนูอยู่กับยายแล้วก็คุณป้าที่กรุงเทพ คุณป้าเป็นสาวโสดค่ะ พ่อมีครอบครัวใหม่ที่เชียงใหม่ แม่เนี่ยทำงานที่ขอนแก่นนะคะ ทั้งคู่ส่งเสียหนูไม่เคยขาด
อืม
แม้จะไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ หนูอยู่กับยายและป้ารู้สึกมีความสุขดีค่ะ การเรียนถือว่าดี ตอนนี้มีเรื่องเครียดค่ะคุณหมอ คือพ่ออยากให้หนูไปเรียนต่อที่เชียงใหม่
อืม
แม่อยากให้หนูไปเรียนต่อที่ขอนแก่น
อืม
แต่หนูอยากเรียนต่อและอยู่กับยายที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นบ้านของหนูนะคะ
อืม อืม
พอบอกพ่อกับแม่ทั้งสองคนต่างก็โกรธ แล้วก็บอกจะไม่ส่งเสียค่าเทอมให้
เอา
คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อกับแม่ไม่ฟังหนูนะคะ ยายกับป้าก็ไม่ให้ไปอยู่ที่อื่นค่ะ ยายบอกยายดูแลหนูได้ หนูได้ยินยายทะเลาะกับแม่ทางโทรศัพท์
อืม
แม่บอกยายจะกีดกันทำไม แม่ลูกจะได้อยู่ด้วยกันสักที แต่เอาตรงๆนะคะ คือหนูอยากอยู่แบบนี้ที่นี่กับยาย แต่ก็ไม่อยากจะทะเลาะกับแม่ค่ะ
อื ม
หนูควรทำยังไงดีคะ ส่วนพ่อเนี่ยจะโกรธหนูก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
อืม
อืม ก็คือเป็นห่วงความรู้สึกแม่เนาะ
เข้าใจเนอะ เออแต่เข้าใจเลยอะคือคือคุณพ่อมีครอบครัวใหม่แล้ว
อืม
เราไปเราก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันปรับตัวยาก
ค่ะ
มันสามารถอ้างได้ไหมคุณหมออ้างเรื่องของการศึกษาได้ไหมว่าเออมันมีคณะนี้ที่มหาลัยนี้ที่มัน
ได้ที่เรียนแล้วนะ
ได้ที่เรียนที่มันแบบดีที่สุด
อืม
เพราะว่าหลักๆอ่ะก็คือข้อดีคือหนูต้องภูมิใจก่อนว่าทุกคนรอบตัวรักเราหมดเลย
รักหนู
อืม
คุณพ่อก็อยากให้หนูไปอยู่ด้วยคุณแม่ก็อยากให้ไปอยู่ด้วย
อืมดี
แถมคุณยายคุณป้าที่ดูแลหนูอยู่อ่ะก็
ก็อยากให้อยู่ด้วย
อืม
happy ก็อยากให้หนูยังอยู่กับคุณยายกับคุณป้าเหมือนเดิม
ครับ
นั่นเป็นคนที่คนรอบตัวรักเราหมดเพลินเผอิญว่าความรักที่แต่ละคนเขาแสดงออกมาดันเป็นเหมือนการพยายามแย่งชิงตัวเราไปอยู่ด้วย
อืมดีจัง อืม
ค่ะ
สวยไปอีก สวยกว่านี้ไม่ได้แล้วอะถ้าเป็น
ครับ โคตรสวย
อืม
บางคนก็คือ <laughs> ไป โดนไล่ไปอยู่ที่อื่นใช่ไหม
ไม่รู้จะอยู่ไหน
คนอื่นนี่คือ
เออ
แต่อันนี้คือแบบว่าเลือกไม่ถูก
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
อันดับแรกนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเครียดอะไรที่มันไม่ใช่ปัญหาของเรา
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเรียนดีอยู่แล้ว เรามีที่ที่ plan จะเรียนต่ออยู่แล้ว สมมติสอบเข้าได้แล้ว แถมคนส่งเสียก็มีแล้วอีก เพราะคุณยายก็บอกว่าอ่ะช่วยดูแล
อืม
พร้อม
ได้ ที่เรียนก็มีแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมอว่าไม่ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นเราโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำแล้วก็เป็นอนาคตของเรา
อืม ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณยายเนี่ยเดี๋ยวพออธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่
ครับ
มันดีกับอนาคตหนูยังไงเนี่ยหมอเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ ก็จะเข้าใจว่าทำไมหนูถึงเลือกเรียนต่อที่นี่
อืม ครับ
อาจจะแบบด้วยเรื่องเพื่อนด้วยด้วยเรื่องสังคมด้วยอ่ะสายงานอาชีพที่มีแผนต่อว่าเรามองอนาคตของเราไว้แบบนี้ เราไม่ได้เลือกแค่เพราะว่าเราจะอยู่กรุงเทพเพราะเรารักยายมากกว่าแม่ เรารักยายมากกว่าพ่อมันไม่ใช่
อืม
แต่เราเลือกเพราะว่ามันเป็นอนาคตที่ดีของเรา
อืม
อืม
พี่ว่าโฟกัสสิ่งที่มันเป็นอนาคตของตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องของตัวเอง
ค่ะ
ส่วนเรื่องปัญหาของผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่เขาจะเถียงกันทะเลาะกันว่าอะไร คุณยายกับคุณแม่เขาจะเถียงกันทะเลาะกันว่าอะไร ไม่ใช่ปัญหาของหนู
ครับ
ไม่ใช่ปัญหาของหนูเลยเพราะหนูรับผิดชอบในสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยดีอยู่แล้วนะ
อืม อืม
อืม
คะ แล้วก็ ถ้าหนูเลือกในสิ่งที่ดีกับตัวเองปุ๊บอะคุยปุ๊บหมอมั่นใจว่าคุณแม่จะเข้าใจ
ค่ะ
อืม
อืมนะหรือมองไกลไปกว่านั้นคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าตั้งแต่หนูมาอยู่ที่กรุงเทพไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกับคุณแม่เลยลองหาทางออกที่มันเป็นทางเลือกที่สองไหมว่าเช่นอ่ะอาจจะตกลงกันเพราะเราโตขึ้นแล้วนี่เราก็จะเข้ามหาลัยแล้วอะเราก็น่าจะจัดสรรเวลาได้ดีกว่าเดิมว่าจะไปหาคุณแม่
ตอนนี้ครับ อืม อืม อืมปีหนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้งอืม
ทุกสุดสัปดาห์ไหมหรือว่าอ่ะสามเดือนไปหาทีนึงจะอยู่ด้วยนานเท่าไหร่คุณแม่ก็จะได้ลดความคิดถึง
อืม
อืม
หนูน้อยลงพี่ว่าอาจจะดีกว่าไม่งั้นก็คุณแม่ก็คงคิดถึงมากแหละถึงอยากให้ไปอยู่ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมจริงๆแล้วมีทางออกแล้วก็ทางออกก็ชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแค่เป็นห่วงเรื่องของความรู้สึกของ
อืม อืม อืม
ของคนรอบข้างเท่านั้นแหละ
ยังไงก็ตามพื้นฐานคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักเราอยู่แล้ว คุยดีๆ บอกเหตุผลดีๆ คุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจไม่ยากนะคะ
ใช่
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะน่าอิจฉาคือทุกคนรักหมดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ใช่
รักคืออะไร